นะครับ Truevisions ผู้ถือลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับตลอด สาม ฤดูกาลพร้อมถ่ายทอดสดพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลใหม่ สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด กับลีกฟุตบอลอันดับหนึ่งของโลก มาพร้อมกล่องรุ่นใหม่ True ไอ ดี ที วี Hybrid เพื่อเพิ่มอรรถรสการรับชมให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น พร้อมให้คุณได้รับชมสดด้วยความคมชัดระดับ HD และคมชัดระดับ สี่ เค กับ Big Match ทางหน้าจอโทรทัศน์ผ่าน Truevisions หรือพร้อมชมได้ทุกที่บนมือถือผ่านแอปพลิเคชัน True ไอ ดี
Truevision ต้อนรับการกลับมาดวลแข้งของศึกพรีเมียร์ลีก เริ่มกันที่โปรแกรมนัดเปิดสนาม ด้วยเกมบิ๊กแมตช์ของแชมป์เก่าหงส์แดงลิเวอร์พูลต้อนรับการมาเยือนของน้องใหม่ยูงทองลีดส์ยูไนเต็ดที่เลื่อนชั้นมาในฐานะแชมป์ลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพ พร้อมทั้งรับชมกันแบบต่อเนื่องเต็มอิ่มในทุกสัปดาห์ ครบทั้ง สามร้อยแปดสิบ แมตช์ตลอดฤดูกาลทางช่อง True Premier Football HD หนึ่งถึงห้า ก็คือ True Vision ช่อง หกร้อยถึงหกร้อยห้า True Sport HD ทู ก็คือ True Vision ช่อง หกหกเจ็ด และกล่อง True ไอ ดี ที วี และแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ค่ะ
ทางนี้ครับแฟนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังสามารถเช็คโปรแกรมการแข่งขันติดตามความเคลื่อนไหวของพรีเมียร์ลีกได้ครบทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ครับทาง Truevisions ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line Twitter TikTok ครับทาง Truevisions Official และเว็บไซต์ truevisions dot co dot th พรีเมียร์ลีกสดทุกคู่ทุกประตูที่ Truevisions ครับ